นนกโดนแล้วครับ โดนแล้วครับนก
ยิ้มมาเขาหลุดนะ เม็ดหรือว่าลากๆนี้
ระวังท่อนะน่ะ
มันจะลากจะมุดแล้ว
กันเม็ดหน่อย
จะลำนี้แล้วมั้ง
สวายหรือเปล่า
น้องมานี่สิน้อง
ยิ้มของเขาจะหลุดเปล่า
ยี่สก
แต่เม็ด
ยี่สกครับ ยี่สกยี่สกยี่สก
ไปยิ้มไหม ยิ้มไหมผมว่าสวายนะ
ยี่สก
ผมว่าจะเม็ด เม็ดแบนนะ
ครั้งที่แล้วก็ตกน้ำ
เล่นกับผมไหมสามขวด ยี่สกขาดนนกขาด
ใส่กระถาเขาเล่นมา
เล่นกับผมไหม
ฮะ คือว่าอะไร
ยี่สก
ฮะ
ยี่สก
เอาจานเม็ด
โอเค สามขวดนะโอ้ยปลาจีน
ปลาจีน
หาเอ้ยอด อดแดกทั้งคู่
ออกได้หมดค่ะ ออกได้หมดพี่
เอาได้หมด อดแดกทั้งคู่เรา
พี่ออฟว่ายน้ำไปเอาให้เขา
เดี๋ยวเขาเขาหลุด
ข้ามเลย นนก ข้ามไปเลย เดี๋ยวขาด
โอ้ปลาจีนยากด้วย
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา หกโลอ่ะ
ปลาจีน ไปแปดโลค่ะตัวเนี้ย
ขอบคุณครับ
พี่ออฟเอาขึ้นมาก่อนเลยเดี๋ยวหลุด
ขอบคุณครับ หก หกโลหกโลหกโล เอา เอาไม่หกก็แปดอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไหนเบ็ดอยู่ไหนครับ โชว์หน่อยครับนนก ใหญ่ที่สุดของวันนี้ครับ
ชนะสุดเลยพี่
โชว์หน่อยสวยๆ โชว์ปลาก่อน
พี่ระวังมันดิ้นไหลลงนะ
โอเค